กราบเรียนท่านผู้ว่าการ ท่านวิทยากร ท่านผู้ร่วมเข้าสัมมนาทุกท่าน ขณะนี้เป็นเวลาสมควรแล้ว ดิฉันใคร่ขอนำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของพิธีเปิดการสัมมนา โครงการหนึ่งคนหนึ่งพลัง ร่วมกันสร้างความภาคภูมิใจให้กลับคืนมา Moving Forward Together with a Pride
นามของคณะกรรมการสื่อสารภายในองค์กรนะครับ เราก็อยากจะจัดนะเหตุการณ์แบบนี้งานแบบนี้นะครับ เพื่อให้คอรฟทุกท่านนะครับ ได้มีโอกาสนะมารับฟังความคิดเห็นของท่านผู้ว่าการนะอยากจะเป็นหนึ่งคนหนึ่งพลังนะครับ ที่ร่วมใจกันที่จะมาสร้างภาพลักษณ์ให้รถไฟดีขึ้นนะแต่ผมเองไม่สามารถทำได้ด้วยคนเดียวนะ เพราะฉะนั้นอยากจะให้พี่ๆเพื่อนๆนะน้องๆที่เป็นคอรฟทุกท่านนะฮะหนึ่งคนมาร่วมแรงใจกันนะสร้างความภาคภูมิใจให้กลับคืนมา
แต่ผมเป็นคนที่ถูกสอนมานะครับตั้งแต่เริ่มทำงานว่านะครับว่าอย่าไปอาศัยเงาคนอื่นเขานะฮะ นะอย่าไปอาศัยร่มเงาชาวบ้านนะครับเพราะถ้าเงามันไม่อยู่นะท่านก็ร้อนนะเพราะฉะนั้นท่านต้อง นะฮะอยู่บนขาตัวท่านเอง นะฮะก็อย่างที่เรียนนะครับว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่บอกท่านศิริพงษ์จัดก็เพราะว่า มีความรู้สึกว่าผมพูดอะไรกับฝ่ายบริหารไปแล้วนะครับบางทีไปถ่ายทอดต่อเนี่ย มันคนละเรื่องทุกทีเลยนะครับถึงแม้อยู่ที่แปดเดือนนะครับแต่รับรองว่า เรื่องของนะเลือดรถไฟเนี่ยรับรองว่าแรง
เธอยังคงได้ยินใช่ไหม สิ่งที่หัวใจนั้นคอยเฝ้าถาม ว่าใช่คนนี้หรือเปล่า ที่ใจเธอต้องการและพร้อมจะเดินร่วมทางด้วยกัน แต่มันก็คงเป็นเพียงแค่ฝัน ถ้าหากเธอนั้นไม่ยอมเปิดใจ ออกจากความคิดเก่าๆเพื่อเจอกับโลกใหม่ รอบกายยังมีอะไรที่สวยงาม มากกว่าสิ่งไหน คือ เราได้อยู่ด้วยกัน มากขึ้นทุกวันผูกพันทุกๆนาที มากมายกว่านั้นคือเราสองคนได้แบ่งปันสิ่งที่ดี ให้ฝันที่มีเกิดขึ้นสักทีเถิดนะ มากกว่านี้จะดีแค่ไหน ถ้าอยากจะรู้แค่เดินออกไป ออกไปเพื่อพบและสัมผัส เรื่องราวใหม่ๆลองทำอะไรที่ใจเธอต้องการ มากกว่าสิ่งไหน คือเราได้อยู่ด้วยกัน มากขึ้นทุกวันผูกพันทุกๆนาที มากมายกว่านั้นคือเราสองคนได้แบ่งปันสิ่งที่ดี ให้ฝันที่มีเกิดขึ้นสักทีเถิดนะ ให้ฝันดีๆเกิดขึ้นสักทีเธอจ้า